สวัสดีครับนานะวันนี้นะครับผมก็ออกหมายมาตกปลากระดี่เช่นเคยนะครับเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นกระดี่ตัวนี้นะครับผมขนาด สิบ กรัมนะครับผมตัวนี้ได้มาราคาแค่ สามสิบห้า บาทเองนะนานะท่านใดที่สนใจเดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ให้แล้วกันนะครับไม้แรกโดนนะครับผมเป็นกระสูบนะครับผมตัวนี้ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้แล้วนะเพราะว่าน้ำมันพัดเข้าไปแล้วก็ปลาว่ายเข้าไปข้างในนะครับผมก็จะเป็นเสาที่เป็นปูนนะมีโอกาสที่ทำให้สายขาดได้นะครับผมก็รีบวิ่งมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวสายโดนปูนบาดเดี๋ยวจะขาดได้นะครับดึงแรงมากรวมกับทั้งแรงน้ำด้วยนะครับผมซึ่งผมก็ปิดเบรกแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะก็เสี่ยงดวงเลยนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไปเดี๋ยวก็มีโอกาสขาดอยู่ดีนะผมก็เลยใช้วิธีการปิดเบรกแน่นๆแล้วก็ลากขึ้นมานะครับผมพยายามลากปลาให้ขึ้นจากผิวน้ำนะเพราะว่าถ้าอยู่ใต้น้ำมันจะดึงแรงมากนะครับดึงปลาให้ลอยขึ้นมานะครับผมแล้วก็เล่นกับปลาสักหน่อยนะครับให้ปลามันเริ่มเหนื่อยนะถ้าเรารีบเกินไปเดี๋ยวมันทำให้ปลามันสะบัดเบ็ดหลุดได้เพราะว่าผมดูแล้วคือเบ็ดตัวนี้ติดแค่ตัวเดียวนะครับผมติดแค่ตัวท้ายนะก็จากนั้นเริ่มเหนื่อยก็ค่อยๆยกขึ้นมานะครับผมดูจังหวะดีๆนะเดี๋ยวมันจะสะบัดหลุดได้นะครับก็จากนั้นค่อยๆยกนะครับผมปลาตัวนี้ก็ไซส์สวยเลยนะครับผมเป็นปลากระสูบที่ได้ตัวแรกเลยนะครับที่ไซส์สวยเลยจากเหยื่อตัวนี้นะครับก็เป็นเหยื่อที่ผมเพิ่งเคยใช้แล้วก็ติดใจเลยนะครับเพราะว่าเหยื่อตัวนี้เป็นเหยื่อที่ถูกด้วยใครที่สนใจนะครับก็สามารถซื้อไปใช้งานกันได้นะครับกับเหยื่อตัวนี้นะสินค้าส่งจากไทยนะครับไม่ต้องรอนานนะ